เศรษฐกิจสร้างสรรค์ สร้างเศรษฐกิจก้าวไกล ประโยคนี้ให้ความหมายได้ว่า การทำธุรกิจที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ จะสามารถสร้างเศรษฐกิจให้มีความก้าวหน้าและก้าวได้ไกล สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนหรือ okmd ในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่สนับสนุนนโยบายด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มีหน้าที่ทำให้ทุกคนเข้าใจความหมายของคำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และเห็นถึงความสามารถในตัวตนคนไทยทุกคน ซึ่งเรียกว่าภูมิปัญญา เพื่อนำมาพัฒนาใส่ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมลงไปในธุรกิจที่มีอยู่ ก็จะสามารถต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชิ้นงานได้ ซึ่งนั่นหมายถึง Creative Economy หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์นั่นเอง
Creative Economy นะครับหรือเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์เนี่ยความหมายมันจริงๆก็คือการทำอะไรที่ใส่ความคิดหรือใส่ Design เข้าไปในธุรกิจ หรือการทำธุรกิจทางด้านสินค้าและบริการ และก่อให้เกิดความแตกต่าง ก็เป็น Creative Economy
และด้วยพระอัจฉริยภาพด้านความคิดสร้างสรรค์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผนวกกับพระราชกรณียกิจที่สนับสนุนพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมไทยอันเป็นที่ประจักษ์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อรางวัลไทยสร้างสรรค์ โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้แบ่งออกเป็นสองสาขาได้แก่ สาขางานฝีมือและหัตถกรรม และสาขางานออกแบบ ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจ ให้สร้างสรรค์และพัฒนาผลงานให้เป็นที่ยอมรับ และสร้างรายได้ให้เพิ่มพูนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยต่อไป
หลักเกณฑ์ในการตัดสินทั้งสองสาขานี้เรามีการประชุมนะฮะว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงในขั้นตอนของการตัดสินคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมองในเกณฑ์ของการตัดสินออกเป็นสี่มิตินะฮะคือมิติแรกคือความคิดสร้างสรรค์ มิติที่สองคือความเป็นไปได้นะครับในการเอาไปประกอบธุรกิจ อันที่สามคือในมิติของประโยชน์ใช้สอยและคุณภาพ และสิ่งสุดท้ายที่ผลงานที่นำเสนอนั้นต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
รางวัลไทยสร้างสรรค์เนี่ยมันเป็นรางวัลใหญ่มาก มันมีความภูมิใจความเป็น international หรือว่าความเป็นมาตรฐานของเรายกระดับมากขึ้น
รางวัลครั้งนี้มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาต่อยอดความคิด เราจะนำศักยภาพที่เรามีทั้งตัวเราและองค์กรเราเนี่ยพัฒนาชุมชน พัฒนาผลงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
รางวัลไทยสร้างสรรค์เนี่ยฮะจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องพัฒนาเพื่อจะไปประชาสัมพันธ์ต่อให้กับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ
รู้สึกดีใจนะครับมากที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วก็คิดว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์นะครับให้เราเป็นที่รู้จักในตลาดประเทศไทยหรือตลาดโลกได้ในอนาคตครับ
อยากจะเห็น รางวัลหรือ award หรือกิจกรรมที่เป็น award บ้านเราเนี่ยแข็งแรงให้เป็นมาตรฐานเพื่อเป็นเป็นกำลังใจของคนในวงการ
รู้สึกภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่าเป็นรางวัลพระราชทาน เหมือนเป็น แรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังๆ คิดว่าน่าจะเป็น ส่วนผลักดันได้พอสมควร
การจัดโครงการคัดเลือกธุรกิจที่มีผลงานเชิงสร้างสรรค์ขึ้นมานี้ ยังได้ต่อยอดไปสู่ประชาชนทั่วไป โดย okmd ได้จัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ Creative Economy หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้มากขึ้น ดังเช่น งานนิทรรศการรางวัลไทยสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และต่อยอดไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดขอนแก่น ภายใต้ชื่อ งานนิทรรศการเศรษฐกิจสร้างสรรค์สัญจร เมื่อวันที่ เก้า ถึง สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น okmd จะยังคงเดินหน้าต่อยอดให้ความรู้ด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์แก่ประชาชนชาวไทยทั่วทุกภูมิภาค ให้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศ ให้เป็นที่ยอมรับในตลาดโลกต่อไป